ทำไมถึงเลือกเป็น
ที่เต็นท์
Giant หรือ Raiden นะครับ
ของเรานะคะ ที่ทำเต็นท์มาใช้แต่ยี่ห้อนี้เพราะว่ารับประกันทุกคันเลย ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะคะ
สวัสดีแฟนเพจ Lenso and Raiden ไทยครับวันนี้นิวมีทีเด็ดมาฝากกับทางบ้านสำหรับพี่ๆชาวบรรทุกหนักนะครับหรือว่าใครกำลังมองหารถรั้วทำกินด้านหลังของนิวครับทั้ง Toyota ทั้ง Isuzu จัดทรงพร้อมใช้งานเลยที่สำคัญล้อหลังเขาใช้เป็นล้อ Giant และก็ล้อ Raiden ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะกันหน่อยดีกว่าว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างแล้วก็ช่วงล่างก่อนถึงมือลูกค้า ได้ทำการ modify อะไรไปบ้างครับพร้อมทำกินจริงๆปะเดี๋ยวเราไปเจาะกันหน่อยดีกว่า มาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่ออ้อทิพนันนะคะ เป็นเซลล์อยู่ที่เต็นท์เก่งรถสวยค่ะ
โอ้โหต้องบอกก่อนว่าที่นี่เขามีทั้ง Isuzu ทั้ง Toyota เยอะมาก
ใช่แล้วค่ะ
และอย่างคันที่ยกตัวอย่างมาให้ดูคันนี้เป็นรถอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ อย่างคันนี้นะคะจะเป็น Revo นะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง 2008 นะคะ ปี 2017 ค่ะคันนี้
ทำไมรถรั้วที่นี่เขาจัดเต็มกันจังเลยอะ
ค่ะของเรานะคะก็จะเป็นรถจะเป็นตัวรถตัวเดิมๆนะคะ แล้วก็เราจะมาใส่คอกใหม่นะคะ มือหนึ่งนะคะ
อ๋อเป็นคอกจากที่ไหนครับ
คันนี้ก็จะเป็นคอกจากชาวลิตนะคะ ที่ราชบุรีค่ะ
โอ้งานเขาดีอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ต้องบอกก่อนว่าเลือกแต่ละที่ที่แต่งรถอ่ะคือเลือกแต่ที่ดีๆทั้งนั้น
ใช่ค่ะ คอกเราก็จะเป็นคอกแซมเลดนะคะ ทรงปีกนกค่ะ
เป็นคอกแซมเลด
รับประกันเลยค่ะใช่
อันนี้สีนี่มาอย่างนี้อยู่แล้วป่ะ
ของเรามาทำสีเองค่ะ
อ๋อทำสีเองด้วย
ใช่ค่ะ
ฝาโปรงก็ทำสีใหม่
ใช่ค่ะ
เฟี้ยวอ่ะดูดิอันนี้ช่วงล่างจัดทรงยังไงบ้างครับ
ของเรานะคะ ช่วงล่างนะคะ ของเราก็จะเสริมแหนบเพลาลอยนะคะ
เป็นแหนบเพลาลอยอ๋อก่อนไปดูแหนบ
ใช่
ต้องบอกก่อนว่าที่นี่ใช้เป็นล้อ Giant หรือว่า Raiden ทุกคันเลย
ใช่แล้วค่ะ ทุกคันเลยที่เต็นท์
ทำไมถึงเลือกเป็น Giant หรือ Raiden นะครับ
ของเรานะคะ ที่ทำเต็นท์มาใช้แต่ยี่ห้อนี้เพราะว่ารับประกันทุกคันเลย ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะคะ
โอ
แล้วก็บรร้ทุกได้5 ตันจริงๆค่ะ
ก็คือ
การันตีจากลูกค้า
การันตีจากลูกค้าลูกค้าก็ใช้จริงด้วย
ที่ ใช่ค่ะ
แล้ว ที่นี่ก็มั่นใจที่จะแต่งโดยใช้ล้อ Giant หรือว่า Raiden ไปส่งลูกค้าเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหก้มดูช่วงล่างกันนิดนึง
ค่ะ ช่วงล่างนะคะ เราก็จะเสริมแหนบเพลาลอยนะคะ เป็นโช้คไขว้4ต้นนะคะ แล้วก็
โช้คไฟก็จะเป็นของอแมนด้า
ใช่ค่ะ
อุ้ยแสดงว่าเลือกของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ แหนบนะคะ คันนี้ก็จะ 20 มิลค่ะ
อ๋อเป็น20 มิล
ใช
คือ่ออกรถจากที่นี่ไปไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องไปแต่งเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ที่เต็นท์นี้แต่งให้หมดแล้ว
ของเรา ใช่ค่ะ ท่อของเราก็จะเป็นท่อหน้าเพลานะคะ
อ๋อท่อออกหน้าเพลาด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วค้ำอะครับ เป็นของโชค X Bar
ใช่ค่ะใช่
โหเฟี้ยวมาก มีหลายคันเลยนะเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวคันนี้ออกเริ่มต้นเท่าไหร่
คันนี้ใช่ไหมคะคันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะลูกค้าถ้าเกิดว่าลูกค้ามีเครดิตก็ดาวเริ่มต้นที่20,000ค่ะ
เฮ้ยผ่อน 8,000 เอง
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ
คือออกไปนี่สามารถทำกินได้เลย
ใช้งานได้เลยใช่เพราะว่าของเราลงเล่มให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลา คอกนะคะ เราลงเล่มให้พร้อมใช้งานเลย
ดูมีโปรโมชั่นช่วยผ่อนด้วยทุกคน
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะออกรถที่เต็นท์เก่งรถสวยนะคะจะมีโปรโมชั่นช่วยผ่อน 2,000 บาทนาน 5 เดือนนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ดูแลหลังการขายให้10,000 โล
โอ้โหแล้วอย่างคันอื่นอ่ะไปดูอีซูซุกันหน่อยดีกว่า
ใช่ ได้เลยค่ะ
อีซูซุก็มี นี่อย่างคันนี้เลยสีเทาแลมโบฮิต
ใช่ค่ะคันนี้จะเป็นรถปีใหม่นะคะปี 22
อ๋อปี22
ใช่แล้วค่ะเครื่อง 3,000
เครื่อง 3,000
ใช่ค่ะ
เฮ้ยกำลังมันก็เหลือหัวจากที่เนี่ยก็คือใช้จากชวลิตหมด
ใช่แล้วค่ะเราเอารถไปใส่คอกที่ราชบุรีเลย
อ๋อคือวิ่งไปติดตั้งให้ลูกค้าเลย
ใช่
นี่ดูอย่างคันนี้ก็ เป็นไลเดนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นขอบ
14ค่ะ
ตัวนี้เป็นขอบ14โหเยอะมากอะดูดิรถทั้งหมดกี่คันเนี่ย
<laughs> ตอนนี้มีอยู่ประมาณ20กว่าคันค่ะ
โหดูดิแล้วคือแบบช่วงล่างแน่นทุกคันอ่ะนิวพาดูเลยอะ
ใช่
เนี่ยโหเน้นๆเลยอะ อ๋อคือช่วงล่างก็คือสูตรเดียวกันหมดเลย
ใช่แล้วค่ะทำ step เดียวกันหมดเลย
นี่ คือล้อก็เป็น Giant หรือว่าไรเดนทุกคันอย่างคันนี้ก็เป็น Giant เฟี้ยวๆเลยนะ
ใช่ถ้าลูกค้าสมมุติว่าลูกค้าถูกใจคันนี้แล้วอยากได้ลายคันนู้นเราก็เปลี่ยนให้ได้เราสลับให้ได้
อ่ะ อ๋อ สลับล้อได้ด้วย
ได้อยากได้ขอบ14 15เรามีหมด ค่ะ
ก็คือออกรถไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ใช่แล้วค่ะเรามียางอะไหล่แถมให้ด้วยนะคะหน้าหลังอย่างละเส้น
โอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วว่ะที่นี่
ใช่ ค่ะ
ดูนี่ เนี่ยอย่างคันนี้เป็น XL5 นะครับเพลาลอย แต่ที่นี่เพลาลอยทุกคันเลยนะ
ใช่แต่ลูกค้าออกไปไม่เคยมีกลับมาเลยนะคะว่าให้เรารับประกันอะไรเลยใช่
โอ้โหสุดยอด คือที่นี่สั่งล้อจากเลิฟแอนเดีย
ใช่แล้วค่ะ
การรับประกันล้อ Giant นะครับโครงสร้าง10
ค่ะ
ปีสี2 ปี
เต็นท์เรานะคะเก่งรถสวยนะคะตั้งอยู่ที่ตลาดรถยนต์ธนบัตรชัยนะคะอยู่ที่คลอง4คลองหลวงนะคะปทุมธานีค่ะเต็นท์เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่8โมงถึง17นาฬิกาค่ะ
มีเพจไหม
เพจนะคะชื่อว่าเพจเก่งรถสวยค่ะ
เพจเก่งรถสวย
ใช่
โอ้สำหรับวันนี้นิวก็ขอบคุณพี่อ้อมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ